ครับกวางป่าเพศผู้จะอยู่ฝั่งขวานะครับ ซึ่งตอนนี้ทางเจ้าหน้าที่นะครับในโซนก็คือแยกนะฮะจับแยกออกไปเป็นพื้นที่เฉพาะ
ตัวผู้อยู่ทางพี่ ถ่ายอันนี้ลูก
นะครับ ในโซนก็ส่วนใหญ่แล้วตอนนี้นะครับ จะเหลือเฉพาะกวางเพศเมียนะครับ
นี่เจ้าของนี่เจ้าของ
ถัดมาที่นะครับ กวางขนสีน้ำตาลนะครับ ที่คอยาวๆหน่อยนะครับ ขายาวด้วยก็คือละมั่งนะครับ
ถ่ายอันนี้ลูกถ่ายอันนี้นี่คุณว่าหนึ่ง
ซึ่งตัวผู้นะครับ ตัวผู้ก็จะเรียกอีกชื่อหนึ่งว่าละองนะฮะถ้าละมั่งจะเรียกเพศเมียนะครับในส่วนของการเรียกชื่อนิยมเรียกรวมกันนะครับ ก็คือละองละมั่งนะครับอันนี้ฮะที่อยู่ตรงซุ้มฝั่งซ้ายมือนะครับขายาวคอยาวนะครับละองละมั่งกวางป่านะครับแล้วก็เนื้อทราย
โอ้ตัวใหญ่ตัวนี้ ถ่ายเอาเนี่ยลูกถ่ายเอาเนี่ย
ตอนนี้เราได้ชมไปแล้วก็คือ3ชนิดเยอะอีกหนึ่งชนิดนะครับ ก็คือเก้งนะครับ เก้งจะอยู่ท้ายโซนนะครับอยู่ฝั่ง
ไป
ทางด้านนะฮะฝั่งทางด้านขวามือนะครับ
โอ้เป็นฝูงอยู่ตัวนี้ โอ้เขาจะล้อมไว้อย่างดีเลย
เนี่ยครับตัวสีส้มนะครับ
เห็นไหม
สำหรับนะครับคนท้องถิ่นจะเรียกว่าฟานนะครับฟานหรือว่าเนื้อฟานนะครับ และในจุดนี้จะมีเก้งเผือกด้วยนะครับ เก้งเผือกก็คือจะมีเส้นขนเป็น
โอ้
สีขาวนั่นเองนะครับ ซึ่งเก้งเผือกทางสวนสัตว์นะครับทางสวนสัตว์อุบลเรานะครับ ได้มาจากสวนสัตว์ดุสิตนะครับด้วยนะฮะตัวสีขาวนอนอยู่ด้านในนะครับ เป็นเก้งเผือกเพศผู้นะครับ
นั่นนั่น
ในช่วงเวลาตอนเย็นนะครับ จะเริ่มมีไก่ป่านะครับ เริ่มมีไก่ป่ามีกระรอกกระแตนะครับ เข้ามาในส่วนของพื้นที่ที่ให้ที่กักหรือว่าพื้นที่ของเก้งด้วย เพราะว่าจะเข้ามากินผลไม้นะครับ เก้งเป็นสัตว์ที่กินแต่พวกผลไม้เป็นหลักนะครับ เป็นสัตว์ตระกูลกวางที่ไม่ค่อยกินหญ้านะครับ กินผลไม้กินใบไม้เป็นหลักนะครับ ต่อไปนะครับโซนที่2ครับเป็นสัตว์กีบต่างประเทศนะครับ ครับในส่วนของสัตว์กีบต่างประเทศนะครับ ก็จะมีทั้งหมดก็คือ4ชนิดนะครับ เป็นสัตว์ตระกูลกวาง2ชนิด แล้วก็เป็นสัตว์ตระกูลแอนทิโลปอีก2ชนิดนะครับ ก็ในส่วนของกวางที่อยู่ในโซนนะครับ จะมีกวางซิก้า กวางบาราซิม ส่วนแอนทิโลปก็คือแบล็คบัคแล้วก็นิลกายนะครับ ในส่วนของตัวใหญ่นะครับ กวางตัวใหญ่ก็คือกวางบาราซิงนะครับ กวางบาราซิงหรือกวางบึงนะครับ เป็นกวางที่มีลักษณะที่เหมือนหรือคล้ายกันกับ
นี่เรามาถ่ายเอาลูก
เนื้อสวรรค์ของไทยนะครับ ที่ สูญพันธุ์ไปนะครับตั้งแต่ช่วงปี 2475 นะฮะตัวสุดท้ายถูกยิงตายอยู่ที่จังหวัดกาญจนบุรีนะครับ ส่วนตัวที่มีเขาม้วนบิดเป็นเกลียวครับ ที่เดินไปด้านหน้านะครับ ตัวนี้คือแบล็คบัคนะครับ เป็นสัตว์ในวงตระกูลแอนทิโลปนะครับ ซึ่งสัตว์ชนิดนี้จะไม่สามารถเปลี่ยนเขาหรือว่าผลัดเขาได้ ถ้าเกิดว่าเขาหักหรือหลุดไปแล้วนะครับ ก็คือจะไม่สามารถงอกขึ้นใหม่นะที่นอนอยู่ตัวนี้ก็เป็นลูกกวางนะครับ เป็นลูกกวางบาราซิงนะครับ จะคล้ายกับกวางซิก้าซิก้าจะอยู่ด้านหน้านะครับจะมีจุดสีขาวนะครับอยู่ตามลำตัวครับ เป็นช่วงที่ทางเจ้าหน้าที่นะครับก็คือให้อาหารนะครับตอนนี้จะเป็นอาหารเม็ดนะครับเป็นหัวอาหารนะครับก็เลยเดินตามมารถให้อาหารไป เดินข้ามทางครับบาราสิงห์เพชรผู้ครับในช่วงเดือนพฤศจิกานะครับพฤศจิกาธันวาคมนะครับก็จะเป็นช่วงระยะที่กวางจะเริ่มผลัดเขานะครับ ตอนนี้คือซิก้าครับซิก้าก็จะคล้ายกวางดาวก็คือที่เป็นจุดสีขาวเหมือนกัน ก็ส่วนที่แตกต่างออกไปก็คือในที่ดูตรงหางครับตรงหางตรงก้น จะเป็นสีขาวสีดำคล้ายรูปหัวใจนะครับซึ่งในส่วนของกวางดาวหางกวางดาวก็จะเป็นสีน้ำตาลนะครับ
มีหางกวางดาวไฟรูปหัวใจจริงด้วย อุ้ยบังเขามัน
สำหรับกวางซิก้านะครับเมื่อโตเต็มวัยนะครับจะกินหญ้าได้เฉลี่ยประมาณวันละนะครับ 10-15 กิโลกรัมอันนี้ถ้ามองเข้าไปด้านในนะครับชนิดสุดท้ายนะครับตัวเขาเกลียวในแบกบักนะครับ ที่อยู่ด้านในที่เหมือนม้านะครับเหมือนม้าเหมือนวัวนะครับก็คือนิลกายนะครับ ส่วนหัวและคอจะดูเหมือนหรือคล้ายกับม้านะครับช่วงลำตัวนะครับจะเหมือนหรือคล้ายกับวัวนะครับแล้วก็ในส่วนของข้อเท้าเหมือนกับขาม้าลายนะฮะตรงข้อเท้าเหมือนใส่ถุงเท้าหรือว่าเหมือนขาม้าลาย นะก็จะมีระยะตั้งท้องอยู่ที่ประมาณ8 เดือนนะครับก็ใกล้เคียงกับในส่วนของสัตว์ตระกูลกวางอื่นๆคุณเมย์ก็ซิก้านะครับ สำหรับอาหารนะครับที่ทางเจ้าหน้าที่นำมาให้นะครับก็ จะมีหญ้าสดนะครับมีหญ้าแห้ง ฟางข้าว ผักนะครับผักแล้วก็ผลไม้นะครับ ตามต้นไม้ก็จะมีก้อนเกลือแร่นะครับมีตามถ้ำนะครับก็จะมี ส่วนที่เทนะครับเป็นหัวอาหารให้นะเพราะว่าตอนนี้ในช่วงนี้เป็นช่วงฤดูมรสุมนะครับแต่ว่า ก็คือในส่วนของฝนตกนะครับเมื่อกวางกินอาหารเม็ดพวกนี้ไม่หมดนะครับก็จะทำให้เสียคุณภาพเร็วนะครับ แต่ว่าช่วงนี้ก็เหมือนฝนจะทิ้งห่างไปเป็นอาทิตย์แล้วนะครับ เดี๋ยวเราออกจากโซนถ้ำต่อไปก็จะเข้าสู่โซนของ สัตว์นักล่านะครับโซนสัตว์นักล่าโซนสัตว์กินเนื้อนะครับก็คือเสือสิงโตจระเข้และ หมูนะครับ สิงโตก็นะฮะช่วงเวลาประมาณนี้นะฮะส่วนใหญ่เราก็มาจะเห็นเขาก็คือเริ่มจะตื่นนอนนะครับเดี๋ยวมาดูนะครับว่าตื่นหรือยัง ตอนนี้ยังนอนเหมือนเดิมนะฮะยังไม่ตื่นนะฮะนู่นนะฮะนอนอยู่ในถ้ำครับนะที่มองเข้าไปด้านใน ตัวที่อยู่ในบริเวณหน้าถ้ำนะครับจะเป็นตัวผู้ครับตัวนี้ชื่อวีโก้นะครับส่วนอีกตัวนะครับเดี๋ยวเราต้องเคลื่อนลงไปด้านหน้านะครับจะมองเห็นเป็นสิงโตเพศเมียนะครับสิงโตนี้เป็นสัตว์ที่ใช้เวลานอนเยอะนะครับวันหนึ่งก็ประมาณ15ชั่วโมงถึง20ชั่วโมงต่อวันนะครับซึ่งในแต่ละ ช่วงเวลานะครับที่ทางรถเข้ามานะครับส่วนใหญ่จะเห็นเขานอนนะครับช่วงตอนประมาณรอบแรก อายุ 10 ปีนะครับ ตัวนี้ชื่อวาเลนไทน์นะครับ เสือขาวนะครับ ตัวแรกที่พบในธรรมชาตินะครับ ก็คืออยู่ที่ประเทศอินเดียนะครับ ปัจจุบันจำนวนนะครับ ก็เหลืออยู่ราวนะครับ 300 ตัวนะครับ สำหรับสายพันธุ์นะครับ สายพันธุ์นี้ก็คือสายพันธุ์เบงกอลนะครับสวนสัตว์อุบลนะครับ มีเสือโคร่งให้ชมอยู่ 2 สายพันธุ์ด้วยกันก็คือโซนที่2นะครับ เสือโคร่งเบงกอลแล้วก็ในส่วนของโซนลำดับที่4นะครับ ก็คือเสือโคร่งอินโดจีนนะครับ สัตว์นักล่านะครับที่นำมาเลี้ยงที่สวนสัตว์นะครับ ก็จะไม่มีโอกาสนะครับ ได้ล่าเหยื่อกินมันอยู่ในธรรมชาติ เพราะฉะนั้นในแต่ละโซนทางเจ้าหน้าที่นะครับ จึงจะเตรียมอาหารให้นะครับ จะเตรียมอาหารให้สัตว์กินนะครับ ก็จะเป็นเนื้อนะครับ เป็นเนื้อที่ผ่านการชำแหละมานะครับ ก็อย่างเช่นเนื้อหมูนะฮะเนื้อไก่ซี่โครงนะครับ ก็ ประมาณ 3-5 กิโลกรัมต่อตัวต่อวันนะครับ ก็ให้กินทุกวันนะครับ ถ้าเป็นเสือดำดาวนะฮะเสือดำดาวโซน เกือบโซนสุดท้ายก็จะอยู่ที่ประมาณกิโลกว่านะครับ ไปต่อครับที่โซนลำดับที่แทงขนรอบคอนะครับ
เห็นไหมนั่นนั่นนั่น
ในส่วนของนะครับ ที่อยู่อาศัยนะครับ สิงโตขาวนะครับ จะพบได้ที่เดียวในธรรมชาตินะครับ ก็คืออุทยานแห่งชาติครูเกอร์นะครับ ที่แอฟริกาใต้นะแล้วก็ในส่วนของการอยู่อาศัยการล่าเหยื่อก็จะเหมือนกับสิงโตนะครับ ที่อยู่ในส่วนของโซนแสดงแรกนะครับ แต่ว่าการล่าเหยื่อก็จะยากกว่านะ เพราะว่าสีขนของสิงโตขาวนะครับ ก็คือไม่ค่อยช่วยในการ
จับดี
ตัวนั่นเองนะครับ ลำดับต่อไปนะครับก็จะเป็นโซนของนะครับ เสือโคร่งอินโดจีนนะครับ จะมี 3 ตัวครับ แต่ว่าในส่วนของทางเจ้าหน้าที่ก็จะสลับนะฮะก็คือจะทยอยออกมานะครับ ก็คือครั้งละ 2 ตัวนะครับบางวันก็จะเป็นตัวผู้ทั้งคู่ก็คือสุเทพนมเย็นนะครับ และบางวันก็จะเป็นระหว่างนมเย็นกับตุกกี้นะตุกกี้เนี่ยเป็นเสือโคร่งเพศเมียนะครับ ออกมาในช่วง เราชมได้นะครับ
คิง
เอานั่นน่ะให้เอา ให้เอาวันให้เอานั่นมันเห็นสองตัวล่ะเห็นทั้งสองตัวเลย ตัวหน่อย
แม่มันขาวมาทาง
ว่าเป็นตาเต้นขวมาพี่บ่
บอมันยานน้ำ
จังว่าบ่กล้าขึ้น ไฟฟ้าแล่นอ้อมไว้ ลอยมา โอ้ดีไปถ่ายเอาดูใกล้ๆ เล่นน้ำ ฮ้อน
ไอ้อุ่นหันหน้ามาเร็วหันหน้ามาเสือว่ายน้ำ มันร้อนมันเนอะ ตรงนี้ป่ะที่เขาเคยแสดงให้ดูการ์ตูนนะเนาะ เห็นชัดเลยเอาโจ้หันหน้ามาเห็นชัดเลยตอนนี้เอา
อันที่เป็น